สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอออกแขกก่อนกันแล้วกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เวียดนามเนี่ยมีความสุขมากนะครับ ความประทับใจกับเหงียนซวนเซินต่อชาวเวียดนามเนี่ยมีสูงมาก เขาได้ทั้งรถทั้งบ้านได้ทั้งเงินสด ได้ทั้งเกียรติยศนะครับจากทางรัฐบาล และครั้งนี้นะครับผมจะพาท่านมาพบกับคฤหาสน์นะครับ หรือบ้าน ที่อบอุ่นนะครับ สวยงาม ของฮีโร่ของชาวเวียดนามนะครับ คือ ราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนเซินครับนักเตะ เวียดนามโอนสัญชาติชาวบราซิล ซึ่งตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บขาหักนะครับ มาชมบ้านเขาครับกับครอบครัวที่น่ารักของซวนเซินนะบ้านหลังนี้อยู่ที่น้ำดินนะครับ เป็นบ้านมือสองที่เขาซื้อมา ราคาถึง 7,000 ล้านดองนะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่มีราคาสูงมาก มีการออกแบบตกแต่งภายในที่สวยงามนะครับ เป็นสไตล์นะครับการออกแบบ ของนะครับเหงียนซวนเซินกับภรรยา ซึ่งมีสไตล์ที่อบอุ่นนะครับและทันสมัย จุดนี้เองครับเป็นจุดที่ แฟนบอลชาวเวียดนามเนี่ย ให้ความรักกับเหงียนซวนเซินคนนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าซวนเซินเนี่ยเป็นคนที่ อยู่เรียบง่ายสามารถเข้ากับวิถีของเวียดนามและเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดีครับ นี่เป็น เรื่องหนึ่งนะครับที่กำลัง เป็นกระแสข่าวที่ต่อเนื่องนะหลังจากที่เวียดนามได้ครองถ้วยมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นครับในเวียดนามก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับแชมป์ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันกลายเป็นข่าวกับตาลปัตรไปอีกเรื่องแบบหนึ่งแล้ว หลังจากที่แฟนบอลเวียดนามนะโจมตีสุประโชคสารชาติไปถึงเพจนะครับซัปโปโรที่ญี่ปุ่น นะครับ ไม่เหลือดีเลยครับเช็คโดนเนี่ย สารพัดครับไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวแฟนบอลเวียดนามเนี่ย โจมตีเช็ค แต่ว่าในการโจมตีนั้นนะครับ ก็มีเรื่องที่น่ารักนะครับ โดยเฉพาะแฟนบอลสาวๆชาวเวียดนามนะครับ เขากลับมาคลั่งไคล้นะครับ กับน้องชายเจ้าเช็คก็คือเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา ในขณะที่ช่วงนี้นะครับเช็คกับแบงค์เนี่ยได้กลับบ้านนะจังหวัดศรีสะเกษที่อำเภอขุขันธ์ มาพบกับครอบครัวนะครับในไลฟ์สไตล์ที่แสนเรียบง่ายนะครับแล้วก็เช็คเองก็ได้มามอบของขวัญให้กับเด็กๆแถวบ้านด้วย ในขณะที่เจ้าเช็คพี่ชายโดนโจมตีอย่างหนักนะครับแต่กับเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาเนี่ยกลับกลายเป็นขวัญใจสาวๆชาวเวียดนามครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ในเพจต่างๆเนี่ยเอารูปเจ้าแบงค์นะครับ มาลงเต็มไปหมดครับ มีความคลั่งไคล้สุพนัทเหมือนตานะ ว่ามีความหล่อเหลาถูกสเปคนะครับสาวๆชาวเวียดนาม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมดูแล้วนะครับว่า เวียดนามเนี่ย จะว่าไปนะเขาทำแบบนี้มันเป็นลักษณะประจำชาติเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสครับ ถือว่าเป็น การฉลองในรอบเป็น10 ปีของเขาแหละครับที่มีความสำเร็จแบบนี้ถือว่าเป็นความสุขนะ เป็นความสุขของเขา แล้วก็มีหลายๆคนนะที่เวียดนามนะไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวหรือว่านักเตะเวียดนามเนี่ยก็ ออกมาบ่นน้อยใจเหมือนกันครับว่า ทำไมนะครับสาวๆชาวเวียดนามถึงชอบหนุ่มนักเตะไทย หลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีนะนิโก้อย่างนี้ฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ตอนนี้ความนิยมสูงสุดนะ ในนักเตะทีมชาติไทยที่สาวๆชาวเวียดนามชอบที่สุดก็คือสุพนัทเหมือนตาครับตอนนี้โด่งดังใน TikTok มากครับท่านไปหาชมได้นะ ผมนั่งดูผมก็ยังงงกับเวียดนามเหมือนกันว่า เอ๊ะเข้ามาแบบไหนกันแน่เนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เพื่อนบ้านของเราในย่านอาเซียนอีกทีมหนึ่งนะ ทีมนั้นก็คือทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะจากการแข่งขันที่ทำให้เราต้องลำบากเลยนะในรอบรองถ้าท่านจำได้ โค้ชนะครับกาปิยัสพาลูกทีมของเขาเนี่ยเล่นงานทีมชาติไทยแพ้ไปหนึ่งนัด นะครับทางสุพนัทเหมือนตาต้องยิงประตู นะครับในขณะที่ป่วยนะในนัดที่เข้ามาเยือนกับเรา กว่าจะเข้ามาชิงได้โดนฟิลิปปินส์ทีมนี้สกัดไว้ ถือว่าเป็นทีมดาวรุ่งนะ ทีมเขายืนยันมาแล้วครับว่าเขาไม่มีตัวโอนนะเต็มไปด้วยลูกครึ่ง ในทีมของเขานะครับ โดยเฟดดี้กอนซาเลสนะครับผู้จัดการทีมของทีมชาติฟิลิปปินส์ ได้กล่าวยืนยันไว้นะครับว่า ในการแข่งขันต่อไปเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ต่อไปก็คือ เอเชียนคัพรอบคัดเลือก ซึ่งนะครับทีมเขาจะอยู่ร่วมสายกับทาจิกิสถานมันดีฟและก็ติมอร์เลสเตเนี่ย เขายืนยันนะว่าเขามีความมั่นใจในนักเตะที่มีเชื้อสายของเขาคือลูกครึ่งของเขาอ่ะ เขาจะไม่ยอมใช้นักเตะที่เป็นตัวโอนเด็ดขาด ก็ขอชื่นชมในแนวทางของทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับในการแข่งขันที่ผ่านมา AFF เนี่ยผมชื่นชม2ทีมนะ ที่มีพัฒนาการได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ ถือว่าน่าจับตามองและครั้งนี้นะครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์อยู่ร่วมสายกับทาจิกิสถานมันดีฟแล้วก็ติมอร์เลสเต ถึงแม้ว่าติมอร์จะมีผลงานที่ดีแต่ผมคิดว่ายังตามหลังฟิลิปปินส์ยังไม่ทันครับ ครั้งนี้ฟิลิปปินส์จะทำให้ทาจิกิสถานแปลกใจแน่นอน นะครับจากการคุมทีมของโค้ชจากสเปนคือกาปิยัสเนี่ยผมคิดว่านะ ทาจิกิสถานต้องระวังเลย ทาจิกิสถานเนี่ยเป็นทีมระดับกลางๆนะ กลางถึงล่างอันดับโลกอยู่ต่ำกว่าเราและเจอเราก็ส่วนมากจะแพ้เราครับทาจิกิสถานสูสีนะแต่ผมคิดว่าฟิลิปปินส์ มาครั้งนี้นะครับผมคิดว่าจะเหลื่อมทาจิกิสถานด้วย โอกาสที่ฟิลิปปินส์จะเข้ารอบสุดท้ายนะมี เขาจะต้องวัดดวงกับทาจิกิสถานครับครั้งนี้สำหรับเฟรดดี้กอนซาเลส ซึ่งน่าติดตามครับกลุ่มนี้คือกลุ่ม A ครับ แข่งขันพร้อมกับเราในแมตช์แรกในเดือนช่วงเดือน มีนาคมที่ถึงนี้แหละครับที่เราจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกา สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพูดถึงเรื่องจูดเบลแล้วก็เอริกคาวมาแล้วนะครับ ว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย มีโอกาสแค่ไหนที่ นักเตะลูกครึ่งนะครับที่มีฝีเท้าดีๆนะครับอย่างจูดเบล ศูนย์หน้านะครับทีมกอร์โดบาทีมในลาลิก้า2ของสเปน อดีตนะครับเขาเคยอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ จะมีโอกาสเข้ามาติดทีมไทยเราหรือไม่ นะครับแล้วก็อีริกคาวเนี่ยจะมีโอกาสมาติดหรือไม่ จุดนี้นะผมมองว่าจูดเบลมีโอกาสน้อยมากครับที่เขา จะมาเล่นกับทีมชาติไทยในช่วงนี้นะ แต่อีริกคาวเนี่ยไม่แน่นอนแต่ล่าสุดนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับจูดเบลนะครับว่าตอนนี้สโมสรคาโดบาเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะปล่อยตัวให้ ทีมอื่นนะครับยืมตัวจูดเบล นะครับไปเล่นได้ หลังจากที่ผ่านมานะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยจูดเบลได้ย้ายจากทีม ท็อตแนมฮอตสเปอร์รุ่น U21 นะฮะมาร่วมทีมคอร์โดบาที่สเปน ปรากฏว่านะครับจูดเบลเนี่ยได้รับโอกาสน้อยมากนะอย่างที่ผมพูดแหละ ว่าช่วงคิงคัพเขาก็ไม่มานะครับเพราะว่ายังมีความหวังว่าจะได้ลงเล่นและพิสูจน์ผลงานกับโค้ชของกอร์โดบาแต่ปรากฏว่านะในทีมกอร์โดบาเนี่ยผมเคยพูดแล้วครับว่าผมพูดมานานแล้วนะ พูดมาครึ่งปีแล้วแหละว่ากอร์โดบาเนี่ยเขามีนักเตะที่เป็นชาวสเปนนะ อายุมากกว่าจูดเบล คือเก๋าเลยแหละฮะ แล้วเขาอยู่กับทีมมานานแล้วและเป็นที่เชื่อใจนะของโค้ชเขาด้วย มันไม่ใช่เหนือแค่คนเดียวนะ จากจูดเบลอะศูนย์หน้าเขามีตั้ง4ตัวครับ และ4ตัวนี้เนี่ยจูดเบลอาจจะอยู่ในตัวเลือกอันดับที่3ที่4ที่5ด้วยซ้ำไป ดังนั้นโอกาสที่จูดเบลจะได้ลงสนามมันจึงมีน้อยมาก นะครับเกี่ยวกับข่าวคราวที่กอร์โดบาจะปล่อยจูดเบลยืมตัวเนี่ยผมก็รู้สึกเห็นด้วยนะอยากจะให้จูดเบลย้ายเหมือนกัน นะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนก็ได้ที่จูดเบลได้มีโอกาสสร้างผลงานนะครับ จะทำให้เป็นผลดีก็คือจูดเบลจะได้มีโอกาสลงสนามบ้าง การไม่ได้ลงสนามของนักเตะเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับกับฝีเท้าก็ได้ ภาพนี้มันทำให้เกิดภาพที่แฟนบอลไทยหลายๆคนจะคิดว่าเอ๊ะจูดเบลฝีเท้าไม่ดีเหรอ ถึงไม่ได้ลงสนามกับกอร์โดบาแต่ผมบอกไปเลยครับว่าลีกสเปนไม่ใช่ลีกง่ายนะ ลีก2ของสเปนนี่เข้มข้นมากนะครับ เข้มข้นมากเผลอๆจะเข้มข้นสูสีเลยกับลาลิก้า1เขาอะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับลีก 2อะ แล้วความเข้มข้นตรงนี้มันหมายถึงความเขี้ยวอะ แต่ละแมตช์แต่ละเกมเนี่ย และโค้ชชาวสเปนเนี่ยเขาจะชอบเลือกใช้นะนักเตะสเปนเขาเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งจูดเบลเนี่ยเป็นเพียงนักเตะเยาวชนมาจากสเปอร์เท่านั้นครับในสายตาเขาอะ ผมนึกบอกว่าถ้ามาร่วมทีมกับทีมชาติไทยนะ ในแมตช์ที่เจอ ทีมค่อนข้างจะมีชื่อเสียงที่เขารู้จักนะครับอย่างทีมชาติซีเรียที่เราชนะมาก็เสียดาย ที่จูดเบลไม่มา และก็เป็นการยากนะที่จูดเบลจะสามารถเอาชนะใจ ผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชของกอร์โดบาได้ ทั้งๆที่อยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย เขาสามารถสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมเป็นนักเตะที่ สร้างผลงานในการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมมากกับสเปอร์นะในรุ่น U21 และเขายังติดทีมชาติเยาวชนอังกฤษมาหลายชุด และมีผลงานยอดเยี่ยมมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ คือจะมีหลายคนกังขาเกี่ยวกับฝีเท้าจูดเบล จูดเบลมีฝีเท้า ดีมากครับ อันนี้ผมเคยเห็น นะครับ ฝีเท้าเขาในวิดีโอมาแล้วนะ ในผลงานที่ผ่านมาเนี่ย พิสูจน์ได้แล้วครับว่าจูดเบลเป็นศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยม เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับโอกาสที่สเปนเท่านั้นเอง เราก็ติดตามดูน้องเขาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมคิดว่าคงยากนะ จูดเบลคงมีวิถีโคจรที่จะมาทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างจะยาก หลายคนบอกว่าจูดเบลจะได้มา แต่ผมคิดว่าปีนี้อาจจะไม่ได้มาด้วย แต่คนที่จะมีโอกาสได้มาสูงกว่าจูดเบลคือเอริกคาวครับ แต่มาดามแป้งก็ยังยืนยันว่า 50-50 จุดนี้เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้างในการรวมทีมของโค้ชอิชิ ในการพบกับทีมชาติศรีลังกา และก่อนหน้าที่จะพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคมที่ถึงนี้นะครับ วันที่ 21 มีนาคมเรามีโปรแกรมนะที่จะลงแข่ง FIFA Day A Match นะ กับทีมชาติอัฟกานิสถาน 1 แมตช์ก่อน ในวันที่ 21 มีนาคมนะครับ เพื่อจะเก็บ ranking ฟีฟ่า ตรงจุดนี้นะครับเราจะได้เห็น ทีมที่เป็นทีม full team ที่สุดของเราเราอาจจะเห็นพี่เจมาก็ได้ครับ อาจจะเห็นพี่อุ้มมาก็ได้ หรืออาจจะเห็นเอริคาวมาก็ได้ อันนี้ไม่แน่นอน นะครับ นักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่เนี่ย หลังจากที่เขาแข่งขันกับU20เสร็จเนี่ย เขาจะมีโอกาสติดชุดใหญ่เลยไหมอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอราวันกาดิเย่มาดีมากครับ เพราะว่าเขามาสร้างผลงานได้เข้าตานะ แฟนบอลไทยตั้งแต่U23ในชุดโค้ชละตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ในU23เนี่ยทำให้เขาเนี่ย มาติดทีมชาติชุดU20แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เพราะว่าเป็นที่ยอมรับของแฟนบอลไทย และเอราวันกาดิเย่เนี่ยมีสิทธิ์จะขยับขึ้นไปสู่ชุดใหญ่เหมือนกัน เพราะตอนนี้เนี่ยเอราวันกาดิเย่ได้รับโอกาสจากโอลิมปิกลียงพอสมควรครับ ทำให้นะครับนักเตะพรสวรรค์อย่างเอราวันเนี่ยมีอนาคตที่ค่อนข้างจะดีนะ สดใสนะในสโมสรใหญ่ที่ฝรั่งเศส และเขาจะเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติไทยในอนาคตแน่นอนครับ เราเองก็อยากจะเห็นเอราวันแข่งU20เสร็จ แล้วอยากจะเห็นเอราวันนะ มาติดทีมชุดใหญ่นะ ร่วมกับ ผู้เล่นอื่นๆนะในทีมชาติไทยร่วมกับทางนิโก้นะครับนิโคลัสมิโคลสันโจนาธานเข็มดีนะครับหลายๆคนครับที่เป็นนักเตะที่มีอายุยังไม่มากนะที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว จุดนี้ครับเราจะรอดูว่า อิชิอิจะเลือกใครขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าให้ผมเดาใจอิชินะครับ อิชิจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ เขาจะยังคงยึดหลักในการเลือกนักเตะ young blood คืออายุน้อยขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เสมอ นะครับ เท่าที่เขาสามารถจะทำได้ ผมจึงคิดว่าเอราวันมีโอกาสสูงมาก เพราะว่าเอราวัณเนี่ยอายุยังน้อย และนักเตะที่มีอายุมากเนี่ย อิชิจะเอาไว้อันดับรองลงไป เพราะว่าเขามุ่งไปสู่ 4 ปีข้างหน้าเขาพูดชัดเจนนะ นอกจาก 4 ปีข้างหน้าแล้วเนี่ยเขายังเล็งไปสู่ทัวร์นาเมนต์การคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งหน้าด้วย ซึ่งต้องใช้นักเตะที่เป็น young blood เท่านั้นนะ จุดนี้เป็นจุดที่เราควรจะนะครับร่วมสังเกตนะครับว่าต่อไปนี้ทีมชาติไทยเราจะไปอย่างไร นะครับ เราต้องให้โอกาสโค้ชในการที่จะสร้างทีมเพื่ออนาคตจริงๆนะครับ เราต้องอดทนได้นะ เราจะเดินไปทีละขั้นทีละขั้นเพื่อบรรลุจุดประสงค์ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ครอบครัวฟุตบอลไทยเราควรจะร่วมใจกันนะครับ เข้าใจในสิ่งที่สมาคมและโค้ชเราทำตอนนี้ แล้วก็ให้กำลังใจนักเตะไทยเราไม่ว่าจะแพ้จะชนะครับ
มันมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ เห็นหน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง รู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ช้างศึกเรือใบ หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรลุชนเพื่อทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ช้างศึกยังใจ ไปให้คืนฝัน ออกจะชาติกันแห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักคืนแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ที่มันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทย หัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ร่วมใจ เพื่อช้าง เพื่อตำรวจฉัน เพื่อทุกๆ คนก้าวพร้อมจิตใจ หัวใจนักสู้ยังคงก้องร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ได้ให้ทุกฝัน มองจะช้างกำแพงแห่งความงาม รู้และลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย